แม่
โดย
อ่าตัวมองด้วยตาเปล่ามองบ่เห็นอีแม่ แต่ว่าอยู่ในกล่องพัดเห็นเป็นเงา เปิดไฟหน่อยเด็กๆ เปิดไฟหน่อยลูก สบายดีแม่
สบายดีค่ะ
บ้านกูไฟสอดตาย
เดือนแจ้งค่ะ
แม่
โดย
บาดนี้กา สิไปถามผัวอีแม่
ไปใจดีเอาโทรศัพท์ให้เฮาเล่นหน่อยเด้อ
ว่าสิอะไรยังไงทำไมเรื่องอัน ไปทำงานนะแม่ อีแม่ถามมาแล้วมันมานะ
ยังบ่ได้เฮ็ดสองจำที
ปะ
เราสิไปสัมภาษณ์โดย
ก็ไปถาม สัมภาษณ์ผัวมึงดูให้ FC ฟังดูแม่
แม่น
ยี่กูอยู่
อย่าอย่างล้างโคตรหลาย
กูอยู่แต่มีกูอยู่แต่เมียโซ่เลย
แม่ แม่เข้าหัวควันสนั่นที่อัน
โดย
อีแม่หยอกกันกับผัวน่ะ
อันนี้
นี่อีแม่ป้อนข้อไปนี่นี่พี่น้อง
เออ เรื่องตีนขอยกกระดูกคดขึ้นขอยสิดึงหัวเออ
ยับหลีกสิลูก
หกดาวตกหาโอ้อุ้ยอะคุยพาเลย
นั่นสายถามมึงดู สัมภาษณ์ผัวดูแม่
อย่าเหยียบสิ
เฮาเฮาเล่นเกมระบาดนะ
สัมผัสกลัวแล้วนะ
ลงมานั่งตามที่ถามที่สัมภาษณ์
เบื่อเด้อู้ อู้
สัมผัสได้ไหม
อีซี่เพิ่นอยากฟัง
ทางยัง
เรื่องจะเฮ็ดบัตรนะ
แม่งกดผิดตัวเดียวไปเลยหนึ่งชั่วโมง
ถึงขั้นใด อีซี่เพิ่น
อะไรทำไม
อะไร
ยังอีก
มาไป
ทำไม
สอง
ทำบัตรไปอั่นทำงงทำงานนะ
ยังไงจังได
ยังอีกสองทิศ
สองที่สิเฮ็ดหยัง
จังสิได้เฮ็ดนะ
หึ
จังสิออกนะ
จะสิได้ไป
ยังกินแล้ว
เออ ยังช่องที่จะสิได้ไปหักบัตรน่ะเฮ็ดแล้ว เออ
ไปแล่นแล้วเดี๋ยวนี้
ยัง บัตรน่ะก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ
บ่ทันแล้วเราลงไปเฮ็ดแล้วบ่วะบ่ทันแล้วก็บ่เอาได้เฮ็ดแล้วก็รอเอา
ได้ยินบ่ล่ะ
เราไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ยัง
เอา
ในช่องสามทิศเพิ่นได้สิได้ไปยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
อืม
จะคือบ่ไปเฮ็ดซะข้าวแห้งกะ
บ่แล้วถามอีซี่
อุ้ยเราไป
เอา
โอ้บ่เขาเว้านะว่าเด้อ
แล้ว
น่ะ
ทางเรา
เรา
โทรศัพท์สดๆอยู่
ไปแล้ว
เราว่ายังห้องน้ำทิศเป็นที่แล้วเราว่า
เราไปแล้ว
อา
อืม
เว้าเพราะว่ายาก
เราเดินเรื่องแล้ว
อีซี่เพิ่นอยากฟัง
แม่นเออ
แต่มึงก็ต้องได้ไปสัมภาษณ์
แต่เว้าม่วนๆแน่นะบ่
บอกว่ายังบ่ทันเห็น
มึงก็ต้องได้ไปสัมภาษณ์นี่
สัมภาษณ์แต่ถ้าอีพ่อห้องเอาพู้นแหละ
เออมื้อใดเพิ่นสิไปสัมภาษณ์แล้วก็ฮ้องเอา
อื มห่วยคันซั้นนั่นบ้านซองทิศบ่หลัง
เออ
นับก่อนเด้อนับก่อน
แฮมนะ
อื้อ
เออ
นี่
มันสิมาอยู่มื้อนี้เราบ่ได้
เอา
ฮอด
ขึ้นไปนำเจ้าเด้อ
บ่ขึ้นติ
อืม
อันถามว่าสิขึ้นบ่ขึ้นพุ่นน่ะ
เฮาอยู่เป็น
เนาะ
เสร็จผม
หมู่
เอออยู่เป็นหมู่อ้ายเด้อ
ให้จีโน่นอน
เออ
บ่
อืม
เฮานอน
บ่
ใส่ก็เอาผมมานอนนำอ้ายนี่ก็ได้
มีซ้อน มีซ้อนไม่ต้องลงมาชื่อลงมานอนในไม่หลัง
อืม
โอ้กับผัวลาว
สิบ่ลงมาเออเพิ่นสิไปให้นอนกับวัดพระผัวบ่ปาบ่ห่างเพิ่นสิพัดพระจากลง
อ้าว
อืมเจ้าก็บ่ต้องลงมา เจ้าก็นอนอยู่เทิงพู้นสีก็ไม่หลังแล้วเจ้าก็ขึ้นไปนอน
แม่ แม่ แม่กูบ่อยากพากกับผัว
เอาละ
บ่อยากห่างผัว
เจ้าก็สีก็นอนแล้วเจ้าก็ขึ้นไปนอนอยู่เทิง
โอ๊ย สันดานอันนี้เนาะ
เจ้าก็สินอนกับเรา ไปโลด
อีแม่น่ะพาข้าวแก่แดด อย่าว่ามึงนั่น
าน
โอ๊ย หยุดก่อนแหน่
ยายซ้อนผ้าเขาว่าเด้อ
ดักไป
อะหยังบานนั่นโอ๊ย
ดักไป
ให้มันซาดเด้
ดอกไม้บานว่ะดอกไม้บานหลายซ้ำหลายซ้อนแล้วมันยังสิว่า
ยายซ้อนเป็นพาเขาว่า
อืมแต่ลูกมันตัดออกได้
อืม
อิหยังอะน่ะสู
ขนมเหรอ
บ่กูหมายถึงอิหยังน่ะกองหยัง
ขยะ
เอาไปแม่โน่เก็บเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าก็ลงมานอนพี่ก็ได้แต่นอนจังซี่นะ
ไปกิน
เฮ้ยเขาก็อยากลงมานอนคือกัน
เอาตัวเดียว
เออ แม่
อา
สิยากหยัง เจ้าก็มานอน
อา อา
อืม
เอามันก็เบิดกันอยู่เนาะสี่
เขาก็ขึ้นเมียซ้อน
สี่คน
เอ้ย
มานอน
ไม่สอน
อา
หังพ่อรักลงมานอนเลย
เมียซ้อนมานอนเขา
อา
เออ สรุปแล้วน่ะมันสิได้ไปอีหลีพี่น้องเอ้ย
ก็ขึ้น
อาเฮ็ดแล้ว
เมียซ้อนมานอนเขาก็ขึ้น
ไปก็ไป ไปก็ตั้งจิตอกตั้งใจหั้นแหละ
อา ก็คือว่าเอาเนาะ
บ่แม่นไปซึงลึงสิงหลิง ไปหลอนไปหยังเด้อ ไปเป็นบ้าให้เพิ่นอีกได๋
ให้เขาแซวสาลือเนาะ
อืม ไปให้มันจบ ไปให้มันดีเนาะแม่
อืม แม่นก็ไปจบไปดี
ไปให้เป็นผู้เป็นคน
ไปเก็บไปกำเขาพอได้ก็กำ
มีหยังก็โทรมาเล่นนำอีแม่
อืมก็โทรเล่นนำกัน
จักคำสองคำแล้วก็วาง
คำเฮ็ดเวียกงานก็ได้เนาะ
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดว่างก็
โทรว่าว่าข้อยข้อยงาน
ว่างก็อย่าเพียงแต่ว่า อือ ข้อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
ข้อยเฮ็ดงานเด้อเนาะก็แล้ว
อืมข้อยสิไปหากินข้าวเด้อจั่งซั้นจั่งซี้
จะต้องกด ต้องใส่มุนต์สะกดเราแบบบ่ให้เราไปใกล้อย่างนั้น
เว้าอั่น
ก็เราก็ลง
จักเล็กจักน้อยบ่แม่นสิไปซึงลึงสิงหลิง
อืม
ไปได้ยินข่าวมาว่าบักหรั่งเป็นบ้าอีกแล้วเด้อซึงลึงอีก โอ้ย
อืม โอ้ย
ผู้สิตายก่อนน่ะคือเมียมึงเด้อ อืม
หากได้ยินนางแคทเว้าว่าบ่ได้ไปงานบักโพดน่ะมันคนหลายแล้วขึ้นก็เราบ่ได้หลายนางแคทเว้าบางคำนางแคท
คนมันหลาย
ได้ยินแล้วสิไปอั่นกัน ไปล้างรถล้างรถมันก็บ้านนอกมันก็บ่ปานใดนะเนาะ
หลังรถ
จักสิในเมืองหรือบ้านนอกนำบ่รู้
เขาก็ลากใน
บ้านนอก
คือกัน
เมือง
ถามแล้ว ถามมันเป็นในเมืองบ่
อืม
ไอ้ที่ไปล่างอยู่บ้านนอก
บ่บ้านนอกมันน่ะ
ถามป้านะอืม
อา ถามคักแล้วบ่บ่แม่นในเมืองบ้านนอก
โอ้บ่พอได้ดอกเมียซอง
ไปหาตัดอ้อย
ลางมื้อน่ะก็ลางมื้อมันก็สิบ่มีฮอดรถเข้าพู้นแหล้ว
หรั่งเอ๋ย ว่าหยังแต่ อั่น บ้านนอกขนาดในเมืองขนาดลูกเคยผ่านมาเบิดแล้วนะเรื่องล้างรถน่ะ
อา หากต้มมักโพดน่ะบ่ได้เฮ็ดสิ
ไปเฮ็ดร้านอาหารพู้นหาเฮ็ด
อืม
สิย้ายไปแล้ว
งานร้านอาหาร
โอ้ มันก็สิมีบ่อนเฮ็ดอยู่ดอกแม่
เออหากมีดอกงานน่ะบ่อึดดอกงานนั้นงานนี้หากว่าว่ามัก
อืม
ได้ได้ได้
โพดน่ะบ่ได้เข้า
สมมุติเราได้เงินหลายๆเราก็ย้ายงานหางานแล้วก็ย้ายงาน
มึงนะ
อืม
มึงบ่
อืม
ไปได้ไหมกับบักหรั่งเนาะ
อืม
ไป
อืมเจ้าเราสิรวย
อาจจะอยู่สวนแล้ว
เราบ่ไปดอกเราสิรวย
อ๋อ
รวยกันดีแต่ลูกตุลูกหลานคือเขาพออีด่าฮะ
รวยก็ดีล่ะหวา ก็เอาเงินมาแบ่งกูใช้แหน่
อากูผู้บ่รวยนี่บ่
อืม
เราย้านแต่มันบ่มีหั้นติ
แม่อย่าเว้าแล้วว่า กูผู้บ่รวยจักหน่อยเขาสิว่า อันนี้เขาแฮ่งก็ว่าลูกรวยอยู่
อาๆ
คันลูกรวยลูกสิอยู่ซื่อซื่อ
คิวเห็นใส่สักแวดอยู่นี่
แม่ เอาตรงตรงนะแม่ คันลูกรวยลูกบ่ขอคุณป้ากินดอก
แม่นเอาล่ะ
<laughs> บ่อนมันจบแล้วเนาะ
ก็ป้าสิโอนให้ป้าเอ้ยพออยู่พอกินอยู่เนาะ
เออ
ถ้ามันรวยหวามันก็ครอบว่ามันขาด
คือสิบ่ขอคุณป้ากินดอก
อืม
เนาะครับเนาะคุณป้า มื้ออื่นก็เปิดงาน ตกลงเราสิไปอยู่นี่หรือยังไง
อือ
ไป
บ่ไป
ไป
ลูกอยากไปถ่ายคลิป
อือ
มื้อทำอิฐนี้
ไป
ไป
อืม
เราบ่ไป
บ่ไปก็
มื้ออื่นเขาเปิด
แต่เนาะ
เข้าสวน
งาน คนก็สิหลายเขาก็สิมาแสดงพร้อน
บ้าบ่
เออ
บ้าบ่
โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้มันก็สิงาม
บ้าบ่
ผู้บ่าวน้อย
ลูกเจ้าน่ะเอา
เออเนาะไปเบิ่งอืม
สนั่นหวั่นไหว
หาจาก
อื้อแม่
แม่นไปบ่
ไปไป
ไปหลัง
ลูกอยากไป
ไปนะ
ไปก็สวยเติบพู้นแหล้วเผื่อคอยมาแล้วแต่เก้าโมง
อืม
อยู่ไส
พู้นแหละเขาก็เริ่มเพื่อเพื่อบ่าย
วันโพธ
อย่าลืมไป
พู้น
มันโพน
แสดงยินดีกับเมียเก่าเด้อ
ไปขออีหวาน
ในเรือนเนี่ยขอในเรือนอีพอนี่
มันมาแล้วอีหวานน่ะ
บ่บ่มีรถมาแล้วถามมาพร้อมเขาพ่อใหญ่
อืม
อย่าลืมไปแสดงความยินดีเด้อทีหลัง
บ้าเกือบ
มา
อืม
อืม ถอนงอกให้เมียบ่
บ่
อืมผมกูด
ผม
อือ โอ๊ย
ผมหงอกเขาก็บักหลายนี่ทีหลังเลย
มันอยากกูดมัน
ผมงอบ่
อืม
ผมหงอก
หาเบิ่งก่อน
คือแต่ละปีหั้นเดะแม่ ปีแล้วนี่เราบ่ได้ไปแม่เปิดงานน่ะหากปีนี้
อืม
จะบ่งแม่
ลูกว่า
หาจะเบิ่งอีกมันมันสิ
แม่ลูกว่าสิอลังการอยู่
อืมกูดหลาย
เขาขายตั้งแต่หึง
โอ๊ย ปีแล้วนี่คือจั่งว่าเราก็ไปไดะ
แม่บ่ได้ไป แม่บ่ได้ไปเพราะเทื่อลูกอั่น
ไป ไปเปิดงานน่ะ แม่เคยไปอยู่
เออเราไปเนาะแม่นแล้วไปกับอีเอื้อยน่ะ
อีแม่ตอน ตอนอีแม่เป็นผู้ชาย
เออ
ใส่แว่น
เขาก็ไปคือกัน ไปไปอยู่เฮือนหลังนะเฮือนเฮือนพี่น้อง
มีพี่น้องแต่ละบ้านพู้นน่ะ
เขานับญาติมึงติ หือ เขามา เขานับมึงเป็นญาติอยู่
จะไปกับไผ
มันไปกับพ่อจะบ่
อยากไปเบิ่งลาดเลาไว้แม่เอ๋ย
ยังจืออยู่เฮือนนะ
หาแต่เบ้ามันนะ
แม่
ฮะ
อยากไปเบิ่งลาดเลาไว้
อืม
วันที่ยี่สิบเก้ามื้ออื่น
ไปแล้วก็สิไปบ้าว่ะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่ง
บาปอืม
ไปเบิ่งไป
ไปบาปไปก็ให้ถือบ่อนดีหาเงินหาคำ
ที่สอง ที่สองมื้อสุดท้าย
เปิดตัวดิ
ก็ได้คันถ้าว่ามันได้แล้วมามาบ่แก้แล้วเป็นบ้า
บ่บะเลยจ้ะ
บ่แล้วเราได้แล้วเราก็ไปแก้เฮ้ย
บ่ขอพรซื่อๆ
อืมพอพรแต่ปากก็ได้
ลูกบ่เข้าไปหยังวะ คนหลาย
คันสิไปบะนะ
อืม
จะต้องบะใส่หยังบะใส่หมูบ่
ลูกน่ะ ลูกเมาทูบแม่เอ๋ย
อืม
บ่ไอ้หลัง
บ่แม่นหยัง เข้าไปทางใน
เมาอีหลีได้เหม็น
สรุปแล้ว FC ทุกคนทุกท่าน แล้วก็พี่ๆใจดีทุกคน
เขาบะใส่หมูบ่เมียสอน
สวัสดีค่ะ
ที่เคยซัปพอร์ตน้องหรั่งก็สิได้ไปทำงานอะลีเด้อ
อืม สิได้ไปทำงานแล้วเด้อบัตรก็ลงมือเฮ็ดแล้วค่ะ
บ่เมียสอน
แต่ตอนนี้นะ
เขาบะใส่หมูบ่
อา
เฟซมึงน่ะมันเป็นหยังเกาะหรั่ง
มันลิ้นบ่ได้
มันตั้งบ่ได้
มึงเอาหยังสะตั้งนั่นก็เบอร์โทรบ่แม่นบ่
มันตั้งบ่ได้เขาเฮ็ดให้เราแล้ว
โอ้ย นำหน้าอย่างมึงน่ะมันสิมาตั้งเฟซเป็นบ่
อา
โอ้ย
หือ
เราเฮ็ดเราเฟซเราตั้งเองยังบ่จักเฟซ
น่ะเห็นบ่น่ะมือโปรเฮ็ดยังบ่ได้
อ๋อ เอามากูสิเฮ็ด
อา
บ่ได้
ล้างออก
เฮ็ดแนวใดมันก็บ่ได้
เอาไปเอาเฮ็ดเบิ่งดู
เราเฮ็ดเบิดแล้ว
โทรศัพท์เจ้าน่ะ
เฮ็ดบ่ได้
มึงดูหวีน่ะ อื้อ
โอ้ยเอาแล้วมันยังผ่านมาเบิด
เศษออก
อันนั้นสิได้ผ่านอิหยัง
กะเทินได้เศษแล้วก็เศษ
โอ้ยเมียสอนมันเฮ็ดบ่ได้เราเฮ็ดแล้ว
เอาไปเอาเบิ่งได้บ่ได้ก็
โทรศัพท์มันจักแม่นจักเครื่อง
นี่หาก็เสียบนี่
มันเบิดเบิดบ่
ก็มื้อนี้ก็อีแม่ก็สิขึ้นไปโพดคือเก่
โทรศัพท์
แม่น
า
มันแฮ่งหลายแหละ
มื้อสุดท้ายพี่น้องก็ได้
ไป
เป็นสิบพู้น
ไปปัวคน
ไปดูแลคนโซค่ะ
เออ มื้อสุดท้ายบ่นี่
สุดท้ายเลยสักคืนที่สามน่ะ
เบิ่งดู มันเป็นจั่งใด
มื้อนี้เขาก็พักสมาพักสมาต่อสามคืนเขาก็
พู้แบต 60พู้กดรหัสแหม
มนต์ให้
อืม
เอ้ยเปิดเปิดรหัสเด้อ
สู้เด้อแม่ เมื่อคืนนี้ก็ส่งกาแฟลงไปให้ผัวกินบ่
ไปไหน
บอกพวกบ่กินส่งลงไป
บ่กินดอกเจ้าแต่ของเลย
เพิ่น เพิ่นบ่กิน
อั่น อย่าสิเว้าเถาะกาแฟก็ดาย กินลงไปก็อยากนอนโลด
อืมแม่น่ะ กินสามในคืนนี้
โบ
กับแม่ตาเอาเอาเว้ากันเอาผู้สามเนาะ
เสือบเสย
เสื้อมึงมาโง่อีกรับเซย
อืม
อ้าว
สบายดีพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้อีแม่สอนกับผัวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อา สวัสดีเด้อๆพี่น้อง
อ่า
ดีบ่ดีจักว่าอีแม่สอนสิตามไปนำผัวบ่จัก
จังว่าพังไปพี่น้อง
พังไปเด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดมื้อเด้อพังผ้าพังไผ
เนาะแม่เนาะ เทื่อมันมีเหตุการณ์แบบ
อืม
อั่นคลาดเคลื่อนเนาะ
แม่น
เทื่ออีแม่ได้ไปนำผัว
พังผ้าพังไผว่าสิบ่ไปบ่ไปบัดฮอดมื้ออืมแม่นบัตรแม่มีออก
ของอีแม่ก็มีบัตรคือกัน
ตั้งเฟซใหม่
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ค่าไปก็ลงเฮือนไปปึบก็ได้ปรับ
อือ บ่ได้ยาก
โอ้ยมาคนมาปัวเลยเขาสิบ่มีคนปัว
มันบ่ได้ มันขึ้นอยู่นี่
อ้าวก็สิ <coughs> อาจารย์เต็มเฮือน
อาจารย์บ่ได้อึด
อาอาจารย์บ่ได้อึดใด
เอาแม่ไปนำโลด เอาแม่กูไปด้วยเลย จบ
อา
หี